สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya พบกับปีใหม่ศักราชใหม่นะคะ อาจารย์ติดค้างไว้ที่2ราศีมาทำต่ออาจารย์มิได้ลืมค่ะ แต่พอดีอาจารย์ไปพักผ่อนมา ได้พลังงานบวกๆมาเยอะเลย สดชื่นแจ่มใสอารมณ์ดี <laughs> มาจ้ะ <coughs> ค้างกันไว้ค้างกันไว้2ราศีเท่านั้นใช่ไหม ราศีกรกฎนะคะ วันที่ 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณไปเที่ยวไหนกันมาบ้างจ้าพักผ่อน ระวังโควิดด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก safe อยู่ในที่ของตัวเองนะคะ พยายามไปอย่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากอาจารย์นะจ๊ะมาจ้ะกรกฎจ๋า1 ถึง 16 มกราคม 64 นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นความรักที่มีประเด็น ถ้าคนที่ความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปดูของคนโสดนะคะ โอเคไหม มาจากขอพลังงานหลัก โอ้พลังงานสวยนะ พลังงานดีอยู่นะ นั่ง มีความรักอยู่ รักอยู่แต่ว่า ไม่เน้นดราม่ากับใคร ไม่ค่อยเน้นดราม่านะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ ไปต่อเซเดี๋ยว คนที่คุณรักล่ะ รู้สึกยังไงคะ คนที่คุณรัก เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ดูพลังงานใหม่ๆของคุณจะพูดถึงเรื่อง การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆด้วยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวว่าอาจารย์จะดูตรงเน้นความรักไปก่อน โอเค ไพ่1ใบเป็นพลังงานหลักของคุณนะคะ แล้วก็ไพ่5ใบในด้านของความรักของคุณ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ King of Cup เป็นลักษณะของ King ถือถ้วย King ผู้นี้ ในความรู้สึกของคุณในด้านของคุณเอง คุณอาจจะนั่งอยู่เงียบๆในที่ของคุณยังเฝ้ารอ ยังมีใจให้กับใครบางคน ความรักยังคงอยู่ค่ะ ความรักไม่ได้หายไปไหน ความรักยังอยู่ในใจ ไม่ดราม่ากับใครเขานะคะ หรือคุณอาจจะพบคนที่เป็นคนที่มีอายุมากกว่า มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่า หรือว่าเป็นคนใจดี หรือคุณเป็นคนใจดี มีความรู้ มีความเมตตา ชอบให้คำปรึกษา ชอบให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนเห็นอกเห็นใจใครดีทีเดียวนะจ๊ะกรกฎ เป็นลักษณะของคนถือน้ำได้ คุณอาจจะมีประเด็นกับชาวกรกฎ ชาวพฤศจิกแล้วก็เมนก็เป็นไปได้นะคะคุณลักษณะของคุณพยายามที่จะ อยู่ในที่ของตัวเองไม่ดราม่าไม่ชอบดราม่าจะไม่ดราม่ากับใครเขาหรอก จะเป็นในลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ ควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกได้ดีทีเดียวนะคะ ถ้าในด้านความรักตรงๆเนี่ยมันก็จะหมายถึงว่าต่อให้มีปัญหาอะไรเข้ามาในด้านของความรักก็ตามคุณก็จะ ไม่พยายามที่จะไม่ร้อนรนพยายามที่จะไม่ร้อนรนพยายามที่จะนิ่งในอารมณ์ แม้นคุณเองจะอยู่ในปัญหานะคะแต่คุณจะสามารถควบคุมตัวเองได้อะ เป็นคนใจเย็นเป็นคนค่อนข้างจะโอเค ราบรื่นสามารถควบคุมทุกอย่างได้ดีนะจ๊ะประมาณแบบนี้ ไพ่5ใบของคุณอดีตที่ผ่านมาเหมือนรอใครบางคนนั่งมีความรู้สึกคิดถึงใครบางคน คิดถึงจะทำอะไรไหมคิดถึงคนเก่าคิดถึงคนไกลคิดถึงคนที่ห่างออกไปนะคะ Ace of Swords อยากส่งข้อความหาอยากส่งข้อความหาอยากได้ความชัดเจนอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์แต่จริงๆคุณบอกว่าคุณยืนอยู่จุดนี้คุณก็โอเคนะคุณโอเคคุณ happy ฉันโสดโสดสวยๆรวยๆเท่ๆก็ได้ความรักมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคือ ไม่รู้จะทำยังไงกับปัญหาของคุณเองอ่ะมันปัญหากับครั้งเก่าที่มันสะสมมามันสร้างความเศร้าใจเสียใจเสียดายเสียความรู้สึก คุณรู้สึกเหมือน คุณเองอาจจะแทงข้างหลังทำอะไรลับหลังคนอื่นป่ะรู้สึกถึงทำอะไรลับหลังคนอื่นหรือคนอื่นทำอะไรลับหลังคุณนะคะไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้เช่นเดียวกัน มีความรู้สึกไว้ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจไม่แน่ใจว่าเขาจะคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่า นะจ๊ะ วางแผนอะไรไว้จ๊ะ วางแผนของการเริ่มต้นใหม่ ในปีนี้กรกฎมองถึงการเริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีคุณจะปล่อยทิ้งมันไปคุณจะปล่อยทิ้งคุณจะถึงแม้มันยังจะคาใจไม่ได้รับการเคลียร์ไม่ได้รับการอะไรก็ตามแต่คุณก็ ปล่อยจะพยายามเริ่มต้นมีการเดินทางไปไหนมาจ๊ะมีการเดินทางด้วยการเริ่มต้นใหม่จะไม่คิดอะไรมากจะพยายามทำใจประมาณนั้น The Fool มาบอกแบบนั้นน่ะ <coughs> แต่ยังมีความรู้สึกถึงความละล้าละลัง มีความรู้สึกเหมือนตัดสินใจเลือกอะไรไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนจะไปซ้ายไปขวายังเลือกไม่ได้บางครั้งยังละล้าคือมีจิตใจที่แน่วแน่ที่จะไปแต่ยังบางทียังแบบละล้าละลังว่าจะเอายังไงดีประมาณเนี้ย ไพ่5ใบของเขานะคะอดีตปัจจุบันอนาคต คุณคุยกับราศีกันไหมราศีกันราศีมีน เขาเองอาจจะไปอยู่กับครอบครัวหรอคะเขาพยายามที่อดีตที่ผ่านมาไปเฉลิมฉลองไม่ไปงานแต่งไปอยู่กับครอบครัว รู้สึกการเดินทางไปอยู่กับครอบครัว ส่วนนี้เขารู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่กับครอบครัวอยากพักกายพักใจพักลบ ไม่อยากทะเลาะคุณทะเลาะกับเขาเหรอคะ มันมีความรู้สึกถึงการทะเลาะเขาอยากเริ่มต้นใหม่เขาบอกเขาอยากเริ่มต้นใหม่ไม่อยากทะเลาะแล้วเบื่อแล้ว ไม่อยากต่อสู้ดิ้นรนกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามแล้วเซ็งแล้ว เขาบอกว่าเขาทำมาเยอะแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ย พยายามคิด คนคนนี้พยายามคิดหาทางออกให้กับตัวเขาเองอยู่พยายามจะตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะเอายังไงคิดด้วยเหตุผลนะคิดด้วยเหตุและผลซึ่งมองถึงการกระทำที่ผ่านมาในอดีตระหว่างคุณกับเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Moon 6 เหรียญ Knight of Wands The High Priestess แล้วก็6ไม้เท้า The Moon มาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัยนะมันรู้สึกได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่ปลอดภัยมันมีความกังวลใจมีความรู้สึกถึงการแทงข้างหลัง รู้สึกได้ว่าอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่รู้สึกนะหรือเป็นคุณ รู้สึกได้ถึงความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ไม่น่าจะปลอดภัยอาจจะคิดว่าเขาแอบมีคนอื่นเขาพูดไม่จริงสิ่งที่เขาพูดกับเราพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งเกิดความกังวลในใจเกิดความในใจที่มันไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นผู้ให้แล้วไม่ได้รับ รู้สึกเบื่อไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วคุณพยายามจะใช้ เซนส์สัมผัสที่6ของคุณคิด ในเรื่องของต่างๆที่ผ่านมามีความรู้สึกถึงอารมณ์แบบ อยากเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุขมุ่งมั่นมุ่งมั่นมุ่งมั่นที่จะไปอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณกรกฎ เขาคิดยังไงเขาเป็นคนฉลาดนะคนเนี้ย คนฉลาดเขามีคนในมือจริงๆมีคุณรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักเพศเดียวกันหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้ อาจารย์มองถึงอดีตที่ผ่านมาเหมือนเขาก็ยังกลับไม่ได้ไปไม่ถึงถามว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ไหมนะเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่นะแต่ว่าการอยากมีคุณนั้น เขาก็ไม่ได้คิดถึงความสัมพันธ์ที่จะพัฒนา เขามีรักครั้งใหม่หรือเปล่าเขาเดินออกไปข้างหน้ามีรักครั้งใหม่ คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณเองมีชื่อเสียง ความรักครั้งนี้มันยังคงอยู่เขาก็ยังไม่ได้ไม่อยากไปเขาอาจจะรักษาความรักนี้ไว้ก็ได้นะ เขามีช้อยเยอะคนคนนี้ค่อนข้างจะมีช้อยเยอะแล้วก็อีโก้จัดมาเต็มเหมือนกันประมาณว่าฉันก็อยู่ได้นะ ถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถให้ได้ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ได้แต่คบกันไปมีปัญหาก็คากันไปแบบเนี้ย คุณหลักคิดยังไง คุณบอกว่าคุณอยากเดินออกไปแล้ว คุณอยากจบทุกอย่างมันจบแล้ว คุณบอกมันจบแล้ว คุณจะไปเริ่มต้นใหม่ แต่บางครั้งในใจของคุณนะยังอยากกลับไปอยู่ ยังอยากกลับใจคุณอาจจะบางคนน่ะตัวห่างออกไปแล้ว แต่ใจมันยังไม่ยอมหลุด มันยังไม่ยอมหลุด ยังไม่ยอมวาง ยังไม่ยอมจากความรู้สึกนี้ แต่ตัวน่ะห่างกันสักพักละ ห่างกันเดินออกไป แต่แค่ยังอะไรอาวรณ์เท่านั้นเอง ไป ต่อซิพฤษภ เอ้ยไม่ใช่พฤษภกรกฎขอโทษค่ะ อาจารย์ถ้าอาจารย์อ่านผิดเป็นกรกฎขอเอ้ยเป็นพฤษภขอโทษด้วยนะ ราศีนี้เป็นกรกฎนะจ๊ะ เมื่อกี้อ่านพฤษภไปหรือเปล่า อ่ะดูสิ บางคนเลิกกันแล้วจะกลับมาได้ไหม ความรู้สึกที่มันยังขัดแย้งในใจ The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่ายังมีคนกักความสัมพันธ์นี้ไว้แหละ อาจารย์ว่ายังมีคนอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังอยากมีค่ะ ยังไม่จบหรอก ยังไม่จบ ยังจะมีการวนกลับไปกลับมา ยังป่วนเปลี่ยนวนไปวนมาได้รับข่าวสารกันอยู่ ยังมีความรู้สึกถึงกันและกันอยู่ ยังมีความรู้สึก ยังไม่จบจากกัน ยังไม่ขาดจากกันค่ะ Emperor มาบอกว่ามีคนขี้หึงขี้หวงกับปัญหากับความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามา คนคนนี้ชอบ control ความสัมพันธ์เอง ถ้าเขาอยากทักเขาก็ทักเขาอยากรักเขาก็รักประมาณนั้น อาจจะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเห็นไหมเขาเริ่มทำใจ คุณอาจจะคุยกับราศีธนูราศีเมษ ทำใจ แล้วก็เดินไปข้างหน้า คุณอาจจะคุยกับกรกฎคุยกับกรกฎนะ บางครั้งความสัมพันธ์นี้มีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา อาจจะแตกต่างเรื่องนิสัย เรื่องนิสัย เรื่องฐานะ เรื่องความต้องการก็ได้ คุณอาจจะเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะหรือคุณเด็กกว่าเขา ความรักที่มีความแตกต่างมันอาจจะเป็นต่างวัย ต่างชาติ ต่างศาสนา วัฒนธรรม ค่อนข้างมีความแตกต่าง เขาอยากให้ความสัมพันธ์ที่มัน balance เขายังอยากได้โอกาส เขายังอยากให้เหมือนรักไม่ดีแต่อยากมีกันไว้อะเหมือนรู้กันอยู่ว่ามันแย่แล้วนะ แต่ก็ยังอยากมีกันไว้ คุณเป็น The Empress ของเขาเลยนะ เป็นลักษณะของคนที่มีความพรั่งพร้อม สามารถที่จะเป็นแม่ของลูกเขาได้ <coughs> ระวังถ้าเป็นผู้หญิงระวัง <coughs> การตั้งครรภ์ ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำไข่ท้องในใจหนูจ๋า อ่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมในปีนี้The Moon ยังรู้สึกถึง คุณยังถือคนเก่าไว้ในมือเลย ยังเสียใจ ยังเสียใจ ยังอะไรอาวรณ์กับคนนี้ ยังเสียใจยังอะไรอาวรณ์ยังไม่มีคนที่เข้ามาหรอก แต่ เพราะใจของคุณยังไม่เปิดรับใคร ใจของคุณยังโฟกัสกับเรื่องเก่าๆ คนเก่า ชีวิตเก่าๆ ยังไม่ยอมเปิดโอกาส ยังเสียใจยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครทั้งนั้น ด้วยความรู้สึกของความรู้สึกของอารมณ์มันคาอยู่ คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือ คุณเข้าไปอยู่ในบางกรณีนะคะในบางกรณีในบางกรกฎ บางคนเข้าไปเป็นช้อยเป็นตัวเลือกหรือเข้าไปเป็นลักซ้อนของใครเขา ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วมันจะเศร้ารู้สึกเศร้าใจนะ อ่ะเขาฝากบอกคุณ5ใบสิคะ เขาฝากบอกว่าเงินค่ะคุณเปย์เขาไหมคุณเปย์เขาหรือเขาเปย์คุณเงินผลประโยชน์เงินทองยังไม่อาจจะขาดกันได้หรือเปล่าจ๊ะ เขายังถือคุณไว้เขายังตามสืบตามส่องยังเฝ้าสังเกตการอยากรู้ความเคลื่อนไหวอยากรู้ความเป็นไป อยากรู้ว่าเราจะเอายังไงในขณะที่เขาพยายามไปโฟกัสกับเรื่องของตัวเองเป็นหลัก กลับไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต กับความรู้สึกของเขาแล้วเขาเป็นคนมีเสน่ห์คนนี้ คุณล่ะ ฝากบอกเขา5ใบคุณอยากกลับไปแล้วคุณยังรักเขาอยู่ค่ะแต่การความรักครั้งนี้ต้องได้ความชัดเจน เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ความชัดเจนคุณไม่อยากเครียดเดี๋ยวเดวิลจ้า <coughs> คุณเองน่ะยังผูกพันผูกจิตผูกใจกับใครคนนี้ คนที่เขามีเจ้าของหรือคุณเองมีเจ้าของก็ไม่รู้แหละ ยังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณก็รู้ว่ามันเจ็บมันเป็นไปไม่ได้มันเจ็บมันมีอะไรหลายอย่างที่ไม่สามารถจะชัดเจนกันได้มันมีหลายๆอย่างที่เขาไม่สามารถ ตอบสนองความรู้สึกความต้องการของคุณได้ ได้แต่นั่งถือเขาไว้ในมือแบบนี้ยังคิดถึงยังเครียดจิตตกนอนไม่หลับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับเราเขาอยากให้เขาพูดอยากให้เขาคุยอยากให้เขาเคลียร์แต่เขาก็นิ่งเฉยใส่คุณอ่ะ ขอให้แนะนำ5ใบได้แต่รอคอยด้วยความอดทนและเจ็บปวดได้แต่คิดว่าทุกอย่างมันคงจบแล้วโดยบริบูรณ์ คือคุณเองคุณบอกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้ ระวังการทะเลาะด้วยการทะเลาะกับคนรอบข้างทะเลาะกับใครก็ได้ ไพ่แนะนำว่า รอคอยการรอคอยบางสิ่งบางอย่างถ้ามันจบลงไปแล้วการรอคอยเพื่อเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่รับการพูดคุยหรือการเคลียร์หรือไม่ได้รับความยุติธรรมคอยแล้วได้อะไร ถ้าคอยแล้วได้การกลับมาก็จริงแต่การกลับมานั้นจะสร้างความเจ็บปวดสร้างความทุกข์ให้กับคุณคุณอยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็รับไป แต่ถ้าไม่อยากได้การรอคอยนั้นมันทรมานจริงๆนะการรอคอยใครสักคนที่เขาเดินจากเราไปการรอคอยนั้นมันสร้างความทุกข์และทรมานให้กับคนทุกคนนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรอคอยเดินไปข้างหน้าเพื่อสู่สิ่งใหม่เพื่อชีวิตที่ดี บางครั้งแต่ถ้าคุณคิดว่าการรอคอยนั้น มันสามารถที่จะ ที่จะหล่อเลี้ยง ความรู้สึกของคุณ ไม่ให้ทุกข์มากเกินไป การรอคอยนั้นก็เป็นประโยชน์กับคุณเหมือนกันนะ ถ้าคุณจะใช้ ให้เขาเรียกว่าให้มีกำลังกายกำลังใจที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตได้ แต่ถ้าคุณสามารถตัดได้ก็ควรตัดซะเถอะเพราะไพ่ใบนี้มาบอกเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย มันยาก มันเป็นไปได้ยากในการที่คุณจะอยู่กับใครสักคน ที่จะอยู่อย่างยุติธรรมในบางคนนะคะติดค้างคดีเก่าหรือมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลหรือเปล่า Justice เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมมันมาบอกหรือไม่ระวัง ในบางคนนะถ้าอยากได้ความยุติธรรมบางคนอาจจะอยู่กันด้วยลูก อาจจะอยู่กันด้วยอยู่ด้วยกันแต่อยู่ด้วยกันเพราะลูกถ้าจะหย่าก็ต้องฟ้องหย่าถึงจะชนะถามว่าจะชนะคดีความไหมชนะค่ะ เพราะนั้น ลองดูว่าในความสัมพันธ์ของคุณนั้นใช้สติ ในการแก้ปัญหาใดๆก็ตามนะคะโอเคไหมโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามกันมาทั้งปีขอบคุณเรามาเริ่มปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งใหม่ๆในชีวิตบ้างอย่าหมกมุ่นถ้าเราไม่คิดเยอะเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคนเราถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้แก่พวกคุณ ให้ต่อสู้ยืนหยัดกับอุปสรรคปัญหาทุกคนมีปัญหาค่ะไม่ใช่ไม่มีคนมีเงินก็มีปัญหาค่ะแต่บางคนแย่หน่อยมีปัญหาทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องตัดปัญหาบางส่วนแก้เป็นบางจุดไปถ้าโดนทั้งหมด3จุด <coughs> งานเงินความรักคุณจะแย่เลยนะคะเพราะงั้นต่อสู้ปีใหม่นี้ ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตามเราต้องยืนหยัดให้ได้กรกฎยืนหยัดเพื่อเดินไปข้างหน้านะจ๊ะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ